สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณหมอพรทิพย์นะคะ อย่าไปโทษคนอื่น โทษการกระทำของพวกคุณทั้งนั้นแหละค่ะ กฎหมายมันสองมาตรฐาน คนเราเขาอัดอั้นนะ ฝ่ายตรงกันข้ามทำอะไรก็ผิดหมด พวกคุณกำลังจะเล่นงานก้าวไกลอีก แต่สิ่งที่พวกคุณนั่งรับเงินเดือนน่ะ5 ปีเต็มๆนะคะ พวกคุณแก้ไขปัญหาอะไรกับสังคมบ้าง ฝากให้ถามหน่อย ฮะ พวกคุณคิดว่าสังคมเป็นเหมือนเมื่อก่อนประชาชนเป็นเหมือนเมื่อก่อนเหรอ เขาติดตามดูการกระทำของพวกคุณตลอดละค่ะ เมื่อก่อนในประเทศไทย ถ้าหมอพรทิพย์ยังจำได้นะ สมัยเสื้อเหลืองออกมาชุมนุมอ่ะ กูจำได้ว่าอดีตนายกทักษิณไปไหนมันเอารองเท้าปาโน่น หนักกว่าคุณหมอพรทิพย์เจอ ดังนั้นพวกมึงอย่าดัดจริต กูไม่ได้หมายความว่ากูเห็นด้วยกับการกระทำแบบนี้นะ แต่ว่าพวกคุณน่ะไม่เคยสำนึกไง พอฝั่งพวกคุณโดนกระทำหน่อยน่ะทำออกมาดัดจริตไง เคยทำอดีตนายกยิ่งลักษณ์เท่าไหร่ด่าทอเขาเสียหายหายเท่าไหร่ อันนี้ต้องยอมรับความจริงก่อนนะ ไม่งั้นพวกคุณก็แก้ไขปัญหาไม่ถูกจุด เหตุเกิดแบบนี้เพราะอะไร เพราะกฎหมายมันสองมาตรฐาน แล้วตอนนี้กำลังจะเล่นงานก้าวไกลอีก เมื่อไหร่พวกคุณจะลดบทบาทแบบนี้ลง ให้สังคมหันหน้ามาคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ด้วยวุฒิภาวะจริงๆ อย่าโทษคนอื่น สิ่งที่หมอพรทิพย์โดนน่ะ ยังน้อยกว่าคนที่อยู่ในอดีตผ่านมาโดน ก้าวไกลก็โดน ก้าวไกลก็โดนนะ แต่เขาไม่เอาออกสื่อ แล้วโดนในประเทศไทยด้วยนะ คุณหมอพรทิพย์ยังไปโดนที่ต่างประเทศ พวกคุณก็จะได้เรียนรู้ว่า ไม่ใช่ว่าพวกคุณเป็นเทวดาทำอะไรก็ถูกต้องไปหมด แล้วอย่างสสภูมิใจไทยน่ะ มีประชุมสภา แต่ลางานไปเที่ยวแต่นั่งกินเงินเดือนภาษีของประชาชน ถามจริงๆ ผิดหรือถูก ถ้าถามจริงๆมันก็ไม่ผิดหรอกค่ะ ก็มีสิทธิ์ลา แต่มันสมควรไหม ในเมื่อมีประชุมตั้งที่สสน่ะ เวลาไม่มีประชุมก็อยู่บ้านใครบ้านมัน กูก็ไม่รู้ว่าช่วงนั้นทำหน้าที่อะไรด้วยซ้ำไป หน้าที่หลักก็คือเข้ามาประชุม แค่นี้ยังทำไม่ได้ ยังลางานไปเที่ยวน่ะ มันสมเหตุสมผลไหมล่ะ แต่พวกคุณน่ะทำอะไรไม่ผิดอยู่แล้ว ก็บอกแล้วไง ถ้าพวกคุณน่ะรถติดไฟแดงฝนตกนานเนี่ยพวกคุณปี้กันกลางสี่แยกไฟแดงแล้วมีคนไปเจอพวกคุณก็ไม่ผิด ฟังพวกคุณทำอะไรก็ไม่ผิด ในเมื่อกฎหมายเอาความผิดพวกคุณไม่ได้สวกิติศักดิ์พาประชาชนละเมิดคำสั่งศาล ทั้งที่เจ้าอาวาสน่ะควรได้ไปนั่งในวัดได้แล้ว เพราะศาลก็สั่งแล้ว แล้วคุณว่ามันผิดจริยธรรมไหม พอตรวจสอบคุณก็บอกว่าสวกิติศักดิ์ไม่ผิดจริยธรรมนะ บรรทัดฐานพวกคุณไม่มีไง ในเมื่ออะไรก็ทำพวกคุณไม่ก็โดนสังคมนี่แหละค่ะถูกต้องแล้ว กฎของสังคมแหละค่ะเพราะว่าพวกคุณไม่ยอมแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างคำว่าแก้ไขเปลี่ยนแปลงเนี่ย กฎหมายมันต้องมาตรฐานเดียวกัน นะ อย่าว่าแต่คนอื่นไม่เคยมองการกระทำของตัวเองคนอื่นน่ะนิดเดียวก็โน่นโน่นโหมลงเป็นฟืนเป็นไฟคือหิวแสงกันน่ะ ถ้าเป็นพวกอาจารย์ที่เขาไม่ยุ่งเกี่ยวไม่ได้เป็นนักการเมืองไม่ได้เป็นสวเนี่ยเขาจะวิจารณ์นักการเมืองอันนั้น เห็นด้วยนะคะ เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าพวกอาจารย์น่ะเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเขามีสิทธิ์จะวิจารณ์ก้าวไกลเขามีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์รัฐบาลเพราะเขาคือประชาชนแต่พวกคุณน่ะเป็นสวดาหน้าออกมาแล้วก็พวกคุณก็เป็นนักการเมืองแล้วพวกคุณก็ทำทุเรศทุเรศตั้งหลายเรื่อง นะคะ ขอแสดงความคิดเลยสมควรค่ะพวกคุณไม่ใช่เทวดาค่ะ พวกคุณทำให้ประชาชนเก็บกดด้วยกฎหมายสองมาตรฐาน นะคะคุณหญิงหมอ แล้วก็อาจจะมีอีกนะสวท่านไหนที่ประชาชนเขาหมั่นไส้อาจจะเกิดขึ้นในประเทศไทย เขาแค่ไล่ค่ะเขาไม่ได้ทำอะไร แล้วคนที่เขาก็ยังโอเคอยู่แต่คุณย้อนถึงอดีตเมื่อก่อนเลยนะคะอันนี้คือด้อมส้ม อยากจะให้พวกคุณรู้ว่าคุณหมอพรทิพย์ก็คือกปปส.เก่า ด่าทออดีตนายกไม่รู้ว่าพูดหยาบหรือเปล่าไม่รู้แต่บริวารรอบข้างอ่ะ บรรดากปปส.ด่าอดีตนายกยิ่งลักษณ์เท่าไหร่แล้วสมัยที่ไล่อดีตนายกทักษิณน่ะ กูจำแม่น ไป อะไรนะ สื่อสารน่ะ ปารองเท้าใส่อดีตนายกทักษิณ หนักกว่าที่คุณหมอพรทิพย์โดน แล้วเจ้าของร้านก็ไม่ได้บอกว่าเป็นด้อมส้มหรือเป็นก้าวไกลแต่เวลาพวกมึงออกสื่อก็บอกว่าด้อมส้มเขาเอ่ยปากแล้วล่ะว่าเขาสนับสนุนก้าวไกล แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าคิดว่าเป็นด้อมส้มก็ยินดี นะคะยินดีกับเจ้าของร้านอาหาร เป็นด้อมส้มแล้วไงคะดีกว่าเป็นผู้ดีดัดจริตที่ไม่ใช่ผู้ดีจริง ฮะทำเป็นผู้ดีแต่ว่าฉากหลังอะเน่าเฟะกว่าพวกกูด้อมส้มอีก เน่าเฟะ นะถ้าไม่เน่าเฟะกฎหมายมันคงไม่สองมาตรฐานหรอก แล้วคงไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าไปส่วนตัวแล้วเอางบประมาณจากไหนไป ไม่รู้ด้วยซ้ำไป ถ้าเอาไปด้วยงบส่วนตัวก็สสน่ะสมควรไหมล่ะในเมื่อเขากำลังประชุมสภากันอยู่ นะมีด้วยเหรอคะลางานหนีไปเที่ยวทั้งที่นานๆมีประชุมสภาก็ไม่ได้ประชุมตลอดนะช่วงที่พักยกประชุมก็หลายเดือน แทนที่จะทำหน้าที่สสนี่เหรอฝั่งคนดีฮะกูบอกแล้วฝั่งพวกมึงทำอะไรก็ไม่เคยผิดนี่เหรอมึงที่มึงจะปองดองกันนี่เหรอมึงจะทำให้สังคมสามัคคีกันพวกมึงไม่ตั้งใจทำ ถ้าพวกมึงตั้งใจทำจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องยากคือทำกฎหมายมาตรฐานเดียวกันขาวก็คือขาวดำก็คือดำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานความถูกต้องแต่ฝั่งพวกมึงอ่ะทำอะไรก็ไม่เคยผิดสมควรที่จะโดน นะ คนดี ที่ฟ้าไม่อยู่ข้างหรอกถ้าฟ้าอยู่ข้างคงไม่ดังมันถึงเวลาแล้ว นั่งกินเงินเดือนภาษีประชาชนเท่าไหร่เข้ามาแล้วประชาชนได้อะไรจากการเป็นสว ทำอะไร มีแต่สร้างความวุ่นวายมีแต่สร้างความแตกแยก ตอนแรกกูก็เคยชื่นชมหมอพรทิพย์กูนึกว่าเป็นคนตรง ตรงแบบไหนกูก็ไม่รู้